เอ้าขวานดอกนี้1,800โอ้โหอ้าวองุ่นมาอีกครับ combo 4ครับตอนนี้แหม มา ได้มาอีกแล้วครับ2,050 บาทนะทุกคนนะ
Expecto Patronum!
โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง Alien Gaming ครับผมมา วันนี้นะครับ เกมโรมาเช่นเคยนะฮะ มาทุน 300 บาท bet 150 นะครับทุกคน เอ้า ดอกนี้ 900 บาทนะครับ หวานๆเลยครับผมทุกคนครับ มา combo แรกนะครับ 4 combo แรกนะครับ ได้มา 1,250 นะทุกคนนะ มา ช่วงเวลาเล่นมันมีนะครับ ทุกคนเกมโรม่านะครับ มันมีช่วงเวลา bonus time นะครับ ทุกคน ต้องคอยจับจังหวะดีๆนะฮะเวลา ในเวลาการเล่นนะ ทุกคนนะ ใครนะครับที่ดูช่อง Alien Gaming เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เนี่ยโอ้โห เข้ามาแค่ combo แรกนะทุกคนนะ 2,700 แล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม ช่วงเวลาที่เล่นนะครับ ตอนนี้ในคลิปที่ผมเล่นนะครับ ก็ประมาณ บ่ายสองครึ่งนะครับ ทุกคนนะ ลองไปเล่นดูนะครับ ทุกคน นะครับ ตอนนี้นะครับช่องทางเว็บที่ผมเล่นนะครับ ก็มีกิจกรรมแจกทุนฟรีนะทุกคนนะ เข้าไปรับกันได้นะครับ add ไลน์เข้าไปได้นะครับ ที่ @pgfree99 นะครับ ทุกคน add เข้าไปนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยฮะใน LINE แอดนะครับผม มา จะได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้แต่ก็คุ้มแล้วแหละ 2,000 ตอนนี้ได้ 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ก็คุ้มแล้ว สำหรับใครนะครับที่ไม่โลภมากนะ ก็แนะนำให้ถอนออกได้เลยนะครับ ทุกคน ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ห้ามทำตามแต่อย่างใดนะครับผม นะครับ มาเลย อ้าว หายไปหมดแล้วครับทุกคน มาเราจะมาทวงเงินเราคืนนะครับ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากครับแค่เล่นตามช่วงเวลาเขานะครับทุกคน ช่วงเวลา bonus time ของเกมแต่ละเกมนะ เล่นได้เลยนะครับช่วงเวลา ที่ผมแนะนำนะครับก็คือช่วงเวลาบ่าย 2:30เนาะ ช่วงบ่าย 2:30เนี่ยกำลังแจกเลยโลมา เขาว่ายิ่งหน่วงยิ่งแจกหรือเปล่า ต้องรอดูนะครับ อ่ะ ตะกี้ปรับ bet ลงนะ นี่ปรับขึ้นมา150แล้วนะครับ เหมือนคลิปที่ลงไปเมื่อวานนะครับก็ปรับ bet แบบนี้นะฮะ ก็เข้าโบนัสง่ายๆนะฮะ เราต้องปรับ bet ลงมาต่ำก่อนนะครับเพื่อหลอกล่อนะครับให้เกมมันจับว่า เรา ลด bet ลงมาแล้วอาจจะไม่แจกอะไรเงี้ยครับนี่เห็นไหม มันก็มาง่ายๆครับผมทุกคน1,000 บาทนะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆรอสิงโตนะครับตอนนี้รอสิงโตเอ้ย300องุ่น อ่ะองุ่นมาครับ ยังไง พลาดนะครับสิงโตตรงนี้นะครับ ไปเลย นี่ ยังไงครับเสียดายองุ่นครับผม ใครนะครับที่เข้ามาดูช่อง Alien Gaming เป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เอ้าขวานดอกนี้ 1,800โอ้โหอ้าวองุ่นมาอีกครับคอมโบ4ครับตอนนี้ แหม มา ได้มาอีกแล้วครับ2,050 บาทนะทุกคนนะ มาเลยอีก4รอบครับฟรี4รอบอ้าว อ่ะอุ้ยโล่ เสียดายนะครับเอ้าข้างบน มายังไงเอาขวานมาอีก พลาดครับผมพลาดแต่ก็คุ้มนะครับตอนนี้คุ้มแล้วคุ้มมากด้วยนะครับทุกคน เอ้า750ดอกนี้ ยังไง โอ้โห 3,400 ครับ ทุนแค่300นะทุกคนนะ ทุน300 บาทนะครับ ยังไงเอ่ย โอ้โห นี่นะครับช่วงเวลา bonus time นะครับเกมเขาจะแจกแบบนี้เลยนะทุกคนนะ เนี่ยได้มาแล้วเนี่ยโคตรคุ้มทุกคน 5,000 กว่าบาทนะครับ คุ้มมากนะฮะช่วงเวลา bonus time ที่เล่นในคลิปนะครับถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติม add ไลน์เข้ามาครับ @pgfree99 นะทุกคนนะ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย